สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมากิน Little C ภาคต่อต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เป็น Little C ตัวที่เป็นขนมปัง แล้วก็ติดอะไรก็คือจะมารีวิวตัวครัวซองต์ของ Little C ตัวนี้ก็ได้มาแล้ว2ชิ้น ราคาชิ้นละ55 บาท แต่สาขาที่ซื้อเขาจำกัดคนละ2ชิ้นนะ ไม่รู้ว่าสาขาอื่นเขาจำกัดหรือเปล่า ชิ้นนึงก็ใหญ่อยู่นะดูสิเนี่ยเต็มฝ่ามือเลย ชิ้นเบ้อเร่อเต็มฝ่ามือ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูเต็มฝ่ามือขนาดนี้เลยเห็นไหมเต็มมาก ขนมปังหอมอะหอมเหมือนแบบเหมือนเนยเหมือนนมอะไรสักอย่างโรยน้ำตาลไอซิ่งน่ากินไหมหอมหอมมากลองดูเดี๋ยวหักขึ้นมาแล้วกันเนาะอุ๊ยครีมปิ้งออกมาแล้วอุ๊ยปิ้งมาแล้วนี่โอ้โหข้างในก็คือเป็นครีมทั้งหมดเลยเป็นครีมตัวเดียวกันกับเจ้าตัวขนมปังที่เป็นครีมนมเหรอดูสิอัดมาเต็มเลยแน่นๆจุกๆใหญ่มากตัวครัวซองต์ก็อร่อยอะคล้ายๆเหมือนโรตีเหรอหนึบๆคล้ายๆโรตีอร่อยหอมมันหวานไม่แข็งไม่แข็งไม่ร่วนไม่หล่นอร่อยจริงสำหรับสายหวานสายครีมถูกใจไหมเอ่ยนี่เต็มเต็มแน่นๆเต็มเต็มทั้งชิ้นเลยละมุนไปหมดดีก็หวานนิดๆนะถ้าใครกินหวานอยู่แล้วก็น่าจะกำลังดีอร่อยอ่ะมีเหมือนความแบบเนยๆนมๆดีมาก Little C ครัวซองต์นะเรียบนี่ครีมดูครีมค่ะนัวนี่ดูสิยืดหยุ่นค่ะเนี่ยอันนี้โอ๊ยเกือบละนี่ชิ้นหนึ่งนี่อิ่มแล้วเนี่ยเต็มฝ่ามืออ่ะอร่อยมากถูกใจสายหวานแน่นอนสายหวานสายครัวซองชิ้นละแค่55 บาทแล้วครีมเป็นไส้ข้างในเต็มๆดูดิยังไม่หมดเลยหมดละได้ประมาณนี้โอเคถูกใจมาละอีกชิ้นหนึ่งกินไม่ไหวแล้วไปกินบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า